สโมสรนักศึกษามหาวิทยาลัยธุรกิจบัณฑิตจัดกิจกรรมใหญ่ส่งท้ายปีเปิดเวทีการประกวด DPU Brand Ambassador สองพันยี่สิบสี่ มอบโอกาสให้นักศึกษาหนุ่มสาวบุคลิกดี ทั้งชายและหญิง รวมถึงเหล่า แอล จี บี ที คิว ได้เข้าร่วมการประกวดโดยมีวัตถุประสงค์สำคัญ เพื่อเสริมสร้างบุคลิกภาพ ความสามารถ และการสื่อสารที่ดีให้กับผู้เข้าประกวด อีกทั้งได้พัฒนาทักษะตนเอง และสามารถนำกลับมาใช้ในชีวิตประจำวัน พร้อมทั้งเรียนรู้การทำกิจกรรมร่วมกัน และการอยู่ร่วมกันในสังคม และยังเป็นต้นแบบของนักศึกษามหาวิทยาลัยธุรกิจบัณฑิต โดยมีดร.พีรยุทธ มั่งคั่ง รองคณบดีวิทยาลัยการแพทย์แบบบูรณาการ และผู้อำนวยการฝ่ายงานด้านสื่อสารกองประกวด BrandAmbassdorDPU และนายจักรกิจ แซ่ตั้ง นักศึกษาชั้นปีที่สาม นายกสโมสรนักศึกษามหาวิทยาลัยธุรกิจบัณฑิต ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นประธานจัดงาน ณ ห้องประชุมปรีดีพนมยงค์ อาคารเฉลิมพระเกียรติชั้น หก มหาวิทยาลัยธุรกิจบัณฑิต
คือจริงๆเนี่ยการจัดงานวันนี้เนี่ยคือมหาวิทยาลัยธุรกิจบัณฑิตนะครับเป็นมหาลัยที่พัฒนานะครับทางด้านของบุคลากรนะครับทางด้านตั้งแต่ป.ตรี ป.โทและป.เอกนะครับแต่ว่าส่วนของป.ตรีเนี่ยเราอยากจะพัฒนาส่งเสริมทางด้านขององค์ความรู้ต่างๆเรามีหลากหลายสาขานะครับหลากหลายคณะนะครับมีถึงสิบสามคณะแล้วก็รวมถึงวิทยาลัยด้วยที่เราเปิดเพิ่มมาใน under ภายใต้ของมหาวิทยาลัยธุรกิจบัณฑิต ปีนี้นะครับเป็นปีแรกที่เราจะทำเรื่องของอีเวนต์นะครับเป็นเชิงประจักษ์โดยส่วนของสมาคมสโมนักศึกษานะครับสโมสรนักศึกษานะครับแล้วก็ประเด็นสำคัญคือหลังจากที่สโมสรนักศึกษาเนี่ยนะครับได้เอ่อ present นะครับส่วนของการจัดงานอีเวนต์การประกวด brand ambassador นะครับของธุรกิจบัณฑิตนะครับแล้วทำให้เราตระหนักและเห็นถึงความตั้งใจของน้องๆกลุ่มนักศึกษานะครับแล้วก็คิดอยากที่จะช่วย support เขานะครับก็เลยได้รับเกียรตินะครับจากการสนับสนุนจากผู้ที่สปอนเซอร์หลักทั้งซ้ายและขวานะครับไม่ว่าจะเป็นบริษัท Eden Color บริษัท Rivermed นะครับบริษัท วิก้า คอสเมติกประเทศไทยนะครับรวมถึงบริษัท Innobel นะครับ Smart Anti-Aging Wellness Center นะครับแล้วก็รวมถึงนะครับพี่ๆแล้วก็น้องทั้งสองท่านนะครับก็คือพี่เป็กกี้นะครับก็เป็นนักศึกษาของ Anti-Aging DPU นะครับแล้วก็รวมถึงน้องเกตการก้าวนะครับก็กำลังศึกษาอยู่ใน Anti-Aging DPU ของมหาลัยธุรกิจบัณฑิตเรานะครับก็คิดว่า สัดส่วนนี้พอเราได้ประชุมแล้วได้คุยกันเราก็รู้สึกว่าเราก็จะช่วยกันผนึกกำลังนะครับในการสร้างให้เกิด value เรื่องของการต่อยอดการส่งเสริมปริญญาเป็นปริญญาอาชีพที่สามารถจะ creative design นะครับแล้วก็จบแล้วสามารถทำงานได้จริงไม่ว่าจะเป็นแขนงทางด้านขององค์ความรู้ทางด้านของ knowledge ทางด้านการศึกษาแล้วยังสามารถต่อยอดในการเสริมส่งในการพัฒนานะครับไปต่อยอดในการทำงานแบบเป็นกลุ่มเป็นทีมนะครับเพื่อจะใช้ชีวิตสู่สังคมได้อย่างมีประสิทธิภาพแบบสูงสุดนะครับอันนี้ก็จะขออนุญาตให้ทางประธานสโมสรนะครับของนักศึกษาได้ตอบครับเป็นนักศึกษาปีเท่าไหร่ครับ
ปีที่สามครับผมชั้นปีที่สามครับคณะนิติศาสตร์ปรีดีพนมยงค์ครับในในในส่วนของกิจกรรม
ปีที่สาม
เอ่อ DPU Brand Ambassador นะครับผม สองพันยี่สิบสี่ นะครับก็ได้เฟ้นหานะครับผมนักศึกษาชั้นปีที่หนึ่งนะครับในส่วนของประเภทดาวแล้วก็เดือนนะครับผมใช่ครับซึ่งเป็นชายกับหญิงครับซึ่งอยากจะหา brand ambassador ของทางมหาวิทยาลัยครับผมเพื่อเป็นโมเดลนะครับผมใน เป็นโมเดลในทางที่ เป็นผู้นำของนักศึกษาครับใช่ครับแล้วก็ในส่วนของ Miss Queen ครับผมซึ่งมหาวิทยาลัยของเรานะครับผมเด่นเรื่อง Miss Queen มากๆเลยครับหรือว่าดาวเทียมนั่นเองครับ แล้วก็ในส่วนของ Miss Queen นะครับผมจะเป็นชั้นปีที่หนึ่งชั้นปีที่สามครับผมเพราะว่า ในส่วนของการเก็บตัวหรือว่าอะไรเนี่ยครับต้องใช้ระยะเวลานิดนึงครับแล้วก็ทาง Queen นะครับผมก็จะมีลักษณะที่เด่นพอสมควรครับสำหรับมหาวิทยาลัยของเราแล้วก็เราติดตามรับชมและ ฟังได้ต่อจากนี้ได้เลยครับผม
จริงๆปีนี้เนี่ยเราได้ผนึกกำลังนะครับกับเจ้าของเวทีนะครับได้ส่งกรรมการนะครับมาร่วมนักงานณวันนี้ซึ่งถือว่าเป็นวันที่ เอ่อ impact มากๆนะครับเรามี เอ็ม ยู ที นะครับโดยพี่เป็กกี้นะครับมาแทนจากแม่ปุ้ยของเรานะครับแล้วก็ยังมีส่วนของทางด้านของมิสแกนนะครับก็มา พี ดี จากสามเวทีกรุงเทพนะครับพังงาแล้วก็ชุมพรนะครับก็คือน้องบีนะครับแล้วก็ยังมีส่วนของพี่พอลนะครับซึ่งเป็นผู้เอ่อเป็นเป็นเอ่อเจ้าของลิขสิทธิ์ของมิสเตอร์ซุปป้านะครับของซุปป้านะครับก็มาร่วมและยังมีพี่หมอนกนะครับที่เป็นเจ้าของเวทีของมิสทานะครับมาเป็นกรรมการที่จะเฟ้นหานะครับบุคคลบุคลากรนักศึกษาที่จะก้าวความพร้อมสู่เวทีถัดไปนะครับก็ถือว่าได้รับเกียรติพิเศษจากผู้บริหารของแต่ละเวทีนะครับเพื่อมาส่งเสริมและต่อยอดทำให้การประกวดครั้งนี้นะครับก้าวสู่ความสำเร็จนะครับก้าวต่อไปแบบบูรณาการยิ่งใหญ่ขึ้นครับ
ในส่วนของการพัฒนาบุคลิกภาพนะครับอย่างที่เกริ่นไปก่อนหน้านี้ครับที่เป็นชายกับหญิงครับซึ่งน้องเนี่ยเพิ่งก้าวเข้ามาอยู่ในรั้วมหาวิทยาลัยครับผมทางสโมสรนักศึกษาครับก็ได้เล็งเห็นถึงความสำคัญในตรงนี้ของนักศึกษาครับผมเนื่องจากว่าการประกวดเวทีนี้ครับผมจะเป็นการเฟ้นหาบุคลิกภาพแล้วก็ทัศนคติของน้องๆครับว่ามีทัศนคติยังไงในการใช้ชีวิตในรั้วมหาวิทยาลัยครับแล้วก็เรื่องในส่วนของบุคลิกภาพครับผมน้องนะครับที่เข้ามาประกวดในเวทีแห่งนี้ครับจะผ่านการประกวดของรอบคณะแล้วก็รอบของวิทยาลัยมาก่อนหน้านี้นะครับซึ่งมาประกวดในเวทีของนี้ ก็แสดงว่าน้องๆครับผมมีศักยภาพในด้านของบุคลิกภาพแล้วก็ทัศนคติพอสมควรเลยครับผม
ฝากถึงเวทีนี้แล้วก็ให้กำลังใจผู้เข้าประกวดนิดนึงค่ะ
เอาเลยลูก
ในส่วนของเวทีนี้นะครับก็ได้เห็นถึงความตั้งใจของผู้เข้าประกวดทั้ง สามสิบเจ็ด คนเลยนะครับ เห็นน้องๆเนี่ยทุ่มเทมาตั้งแต่รอบคณะแล้วครับผมทางสโมสรนักศึกษาเอง แล้วก็ทางสปอนเซอร์เองนะครับ ก็อยากจะเป็นกำลังใจให้น้องๆทุกคนเลยครับ เพราะว่าน้องๆทุกคนเนี่ยเต็มที่กับกองประกวดมากๆเลยครับผมแล้วก็ทางทีมงานแล้วก็กองประกวดเองนะครับ แล้วก็รวมถึงสปอนเซอร์เองครับ ก็เป็นกำลังใจให้น้องๆนะครับผมเต็มที่เลยครับ
จริงๆแล้วนะครับคืออย่างที่บอกนะครับด้วยความว่าเราเป็นในส่วนของคณาจารย์ของมหาลัยนะครับเราก็ อยากจะผลักดันนะครับให้นักศึกษานะครับให้เขาได้แสดงศักยภาพวิสัยทัศน์นะครับในตัวเขานะครับเราแค่เป็นต้นไม้ใหญ่นะครับเป็นร่มโพล่มไทรเป็นภูเขานะครับที่คอยเป็นแบ็คให้เขานะครับเวลาที่เขาเหนื่อยหรือเวลาที่เขาท้อหรือเวลาที่เขามีเป้าหมายที่ชัดเจนเขาเดินไปข้างหน้าเลยแต่เมื่อไหร่ที่เขาท้อหรือว่าเขาเหนื่อยหรือเขาล้ายังไงให้เขานั่งพักลงมาเขาจะเจอคณาจารย์บุคลากรของมหาลัยเนี่ยคอย support นะครับให้เขามีพลังแล้วก็มีกำลังใจในการก้าวต่อไปและเพื่อก้าวไปสู่อนาคตที่เขาจะออกไปเป็นนะครับบุคลากรที่สำคัญของประเทศชาติในการพัฒนาทำให้ประเทศเนี่ยก้าวเดินไปอย่างถูกต้องและก็ปลอดภัยและก้าวเดินอย่างความมั่นใจครับ